บ้านสไตล์ญี่ปุ่นในวันนี้
โอ้ยบ้านสวยจังเลยนะคะ
บ้านที่เห็นเนี่ยนะมีนักศึกษาเขาแชร์กันอยู่3
ค่ะ
คนเลย
แชร์กันอยู่เหรอคะ
อืม
ตอนนี้เห็นคนทำแบบนี้เยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่ใช่
แหมแบบนี้เลิศ
กว้างก็จริงนะแต่ก็มีข้อเสียเยอะเหมือนกันนะนั่นน่ะ
เอองั้นเหรอคะ
เออดูดิ
เอ๊ะ ห้องน้ำเห็นขนาดนี้เลยเหรอ
เออ เออเห็นไหมล่ะ
นักศึกษากลุ่มนี้ได้กลับไปดำเนินชีวิตในบ้านแบบโบราณ แต่ในขณะเดียวกันก็ได้สัมผัสกับชีวิตชาวบ้านอย่างเต็มอิ่ม เมืองเล็กๆที่มีประชากรเพียง 7,000 คน กล่าวได้ว่าที่นี่เป็นเมืองเล็กที่สุดในจังหวัดชิกะ วันนี้เราจะมารู้จักกับเมืองโตโยสโตะของเขตอินุคามิจังหวัดชิกะกัน
มาถึงแล้วสถานีโตโยซาโตะ เงียบสงบดีจริงๆเลยเนาะ โอ้ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอเนี่ยหมายความว่ายังไงกันเนี่ย
สถานที่นัดพบของพวกเราคืออาคารโรงเรียนโตโยสโตะหลังเก่า จริงๆแล้วอาคารเรียนนี้เป็นต้นแบบให้กับโรงเรียนในการ์ตูนชื่อดังเรื่องหนึ่งนั่นเอง มิน่าถึงได้เรียกว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ แถมมีแฟนๆจากทั่วประเทศเดินทางมาเยี่ยมเยียนอย่างไม่ขาดสายซะด้วย
อ๋อสวัสดีครับวันนี้ยังไงก็ต้องขอรบกวนด้วยนะครับหนุ่มๆทั้ง3คนเลยนะครับโอ้นี่เป็นหนุ่มหล่อทั้ง3คนเลยเหรอเนี่ย
ครับ
แถมอายุน้อยด้วยนะครับโอ้ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
ครับคือพวกเราเป็นเพื่อนที่เรียนคณะสถาปัตย์เหมือนกัน
สถาปัตย์อืม
ที่มหาลัยเดียวกันตอนนี้ก็เช่าบ้านอยู่ด้วยกันนะครับ
โอ้
ทั้ง3คนเป็นนักศึกษาสถาปัตย์ที่มหาวิทยาลัยจังหวัดชิกะ และตอนนี้ก็มาเช่าบ้านอยู่ด้วยกัน ใช้ชีวิตอยู่ใต้ชายคาเดียวกัน
ทางนี้เลยครับ
อ๋อทางนี้อย่างนั้นเหรอครับโอ
ครับเชิญครับ
้ โอ้ โอ้ที่นี่อย่างนั้นเหรอเนี่ย
ครับ
โอ้ยเป็นบ้านที่เท่มากเลยนะครับโอ้อือหือ ไม่ใช่บ้านของตัวเองใช่ไหมครับเนี่ย
เราเรียกว่า share house นะครับ
อืม
เป็นบ้านแบบดั้งเดิมของญี่ปุ่นในสมัยก่อน ซึ่งไม่ปรากฏปีที่สร้าง แต่ดูยังไงก็ไม่น่าจะเป็นบ้านที่วัยรุ่นจะมาอาศัยอยู่ด้วยกัน
ทำไมถึงได้มาอยู่บ้านหลังนี้ด้วยกันล่ะครับเพราะอะไรล่ะครับ
ก็พอดีว่าทำโปรเจกต์ปรับภูมิทัศน์เมืองโทโยซาโตะก็เลยลองชวนกันมาอยู่สถานที่จริงกันเลยดีกว่านะครับ
อ๋อครับ
เมืองโทโยสโตะจังหวัดชิกะ มีชื่อเสียงด้านการอนุรักษ์อาคารเก่าๆย่านชุมชนโบราณ แต่อย่างไรก็ดีเมื่อเวลาผ่านไป บ้านโบราณดังกล่าว กลับพบว่าถูกทิ้งร้างไว้มากกว่า 100 หลัง ดังนั้นเด็กๆมหาวิทยาลัยชิกะจึงได้ช่วยกันฟื้นฟูเมืองเก่าแห่งนี้ เมื่อ 8 ปีที่แล้วได้มีการริเริ่มโครงการปรับภูมิทัศน์โทโยซาโตะขึ้น ที่ผ่านมาได้ร่วมมือกับ NPO ในชุมชน ซ่อมแซมบ้านโบราณไปแล้ว 10 กว่าหลัง และหนึ่งในนั้นคือบ้านที่นักศึกษาชอบแชร์อยู่ด้วยกัน
ถึงเรียนคณะสถาปัตย์ที่มหาลัยก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าใจทั้งหมด การที่ได้เรามาทำกิจกรรมแบบนี้ หรือใช้ชีวิตที่นี่ทำให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ
บ้านที่ถูกทิ้งไว้นานกว่า 30 ปีหลังนี้ กลับมีชีวิตชีวาอย่างเดิมได้ก็เพราะโครงการนี้ และตอนนี้หนุ่มๆทั้ง 3 คนก็ได้มาอาศัยอยู่ที่นี่
พวกเราคิดว่าถ้าไม่ลองอยู่จริง ๆ ก็คงจะไม่รู้นะครับ ก็ต้องมีคนอยู่ด้วยถึงจะเรียกว่าบ้านครับ
นักศึกษาหนุ่ม3คนได้อาศัยอยู่ใต้ชายคาแห่งนี้ และเรียนอยู่คณะเดียวกัน
ค่าเช่าถูกมากเลยครับ ก็เป็นประสบการณ์ดีๆ ระหว่างที่ยังเป็นนักศึกษาอยู่นะครับ
แต่ทว่าการใช้ชีวิตอยู่ในบ้านโบราณแบบนี้ก็ไม่ได้สะดวกสบายอะไรนัก
โอ้มืดมากเลย มืดจริงๆเลยนะครับเนี่ย
นั่นสิครับ
ถึงบ้านหลังนี้จะทำให้นักศึกษาต้องลำบากกว่าปกติ แต่ก็ทำให้ได้ใกล้ชิดกับชุมชนมากยิ่งขึ้น
เธอหอมไม่เหมือนใคร ดาวนี่มิสติกหอมเหมือนใส่น้ำหอมทุกวัน ดาวนี่มิสติก
เอาเลยลูก ดื่มน้ำก่อนลูก
เมื่อลูกมีอาการเจ็บคอ อย่าปล่อยให้อาการเจ็บคอลุกลาม ควรรักษาทันที ขอแนะนำ Strepsils Strawberry HHR Sugar Free ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอสำหรับเด็ก 6 ปีขึ้นไปรสสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ยาอมจะละลายช้าๆ เข้าสู่ลำคอ ช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ
นี่จ้ะ
ขอบคุณครับ รักแม่ที่สุดเลย
ขอแนะนำ Strepsils Strawberry HHR Sugar Free ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอสำหรับเด็กอายุ 6 ขวบขึ้นไปและผู้ใหญ่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาทุกครั้ง
เราเอาของที่มีกลิ่นหมักหมมวางไว้ทั่วห้อง เพื่อพิสูจน์ว่าแอมบิเพอร์ช่วยขจัดกลิ่นได้จริง เราได้สอบถามคนทั่วไป
หายใจเข้าลึกๆ ได้กลิ่นอะไรไหมคะ
สดชื่นสดชื่น
ในสวนที่บ้าน เป็นรีสอร์ทแอนด์สปา
เอาผ้าปิดตาออก
หู โอ้
แอมบิเพอร์ไม่ใช่แค่การกลบกลิ่น แต่ช่วยขจัดกลิ่นได้จริง
มันไม่ได้มากลบกลิ่นเหมือนมันดูดกลิ่นหายไปเลย
มันต้องใช้
แอมบิเพอร์เปลี่ยนกลิ่นรบกวนในอากาศเป็นบรรยากาศแห่งรอยยิ้ม
เน็ตทรูมันดียังไงอะ
เร็ว แรง ติดวันนี้ดู True Vision ฟรี Net True สุขคูณ 2 12 เมกดู True Vision 78 ช่องฟรี 699 บาท โทร 1686 ถึง 30 กันยายนนี้
เชิญครับ
โอ้ต้องขอรบกวนด้วยนะครับ เอาละโอ้โหข้างในนี่กว้างขวางมากเลยนะครับ โอ้ไม่ดีเหรอครับเนี่ยโอ้ขนาดพอๆกับคอนโดเลยนะเนี่ยว้าวเยี่ยมไปเลยอะ
ส่วนลึกที่สุดของประตูทางเข้าก็คือ ห้องครัวรวม แต่ก่อนหน้านั้นมันคือพื้นที่ว่างๆที่กั้นระหว่างทางเข้าและภายในบ้าน เคาน์เตอร์เก๋ๆที่หนาถึง 5 เซนตัวนี้ก็เป็นฝีมือของน้องๆนักศึกษาเขาล่ะค่ะ
ส่วนตรงนี้เพดานสูงมากเลยนะครับเนี่ยโอ้สูงจริงๆ
โอ้แต่ก่อนตรงนี้เป็นหลังคาปกตินะครับ แต่เราได้ทำใหม่ให้มีแสงส่องลงมาจะได้ไม่มืดไงครับ
อืม
เพื่อให้มีแสงส่องสว่างเข้ามาภายในบ้านอย่างเพียงพอ จึงได้เปิดช่องบนหลังคา และปูกระเบื้องแก้วโปร่งใสลงไป ส่วนครัวตรงนี้มีตู้เย็น2เครื่อง ก็เพราะว่า
พอดีว่าผมเป็นผู้ที่ชอบทำอาหารพอดีครับ แล้วถ้าหากว่าพวกเครื่องปรุงวัตถุดิบปนกันมั่วมันก็จะหาของไม่เจอจะลำบากตรงนี้แหละครับ ก็ต้องจัดให้เป็นสัดส่วนสักหน่อยหนึ่งครับ
คืออันที่ซื้อเอาไว้มันก็จะหายไปใช่ไหมครับ
ไข่หายไปไหนวะ
ไข่หายใครเป็นคนแอบเอาไปสารภาพมา
น่าจะเป็น
ขโมยไข่เข้าไปใช่ไหมเนี่ยเราอะฮะว่าไงฮะเอาเข้าไปทำไมฮะ
ผมก็เอามาคืนนะครับ แล้วก็ยืมไปอีกฮะ
อย่าเอาของเขาไปอีกนะอย่าไปเอาเลยสงสารเขา
การใช้ชีวิตร่วมกันก็มีเรื่องแบบนี้เป็นปกติ ส่วนข้างๆครัวจะเป็นห้องอะไร
โอ้โหกว้างขวางมากว่าแต่ว่าตรงนี้จริงๆแล้วมันคือที่ที่ใช้ทำอะไรอย่างนั้นเหรอครับ
เราใช้เป็นที่ทานอาหารด้วยกันนะครับก็ประมาณห้องนั่งเล่นนะครับ
ว้าว
ห้องขนาด6เสื่อและ8เสื่อเมื่อนำมาทำเป็นห้องเดียวก็กลายเป็นพื้นที่ใช้สอยร่วมกันขนาดใหญ่ เอ๊ะแล้วห้องนอนของทั้ง3คนนี้อยู่ไหนนะ
ขึ้นบันไดตรงนี้ไปก็จะเจอครับ
ตรงชั้น2อย่างนั้นเหรอครับ
ครับผม
โอ้บันไดนี่ชันเหมือนกันนะครับเนี่ย
เดินดีๆ
หวาดเสียวมากเลยโอ้
ค่อยๆครับพี่
ข้างบนนี้ก็กว้างเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ตรงนี้เป็นห้องของใครครับเนี่ยห้องใครครับเนี่ยใครสถิตอยู่ตรงนี้
ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ส่วนกลางครับ
อ๋อ
เชื่อมระหว่างห้องพวกเราทั้ง3คน
ขนาดพื้นที่ส่วนกลางยังดูไฮโซไซตี้มาก
บรรยากาศเหมือนร้านกาแฟเก๋ๆไหมล่ะคะ ห้องนอนของทั้ง3คนอยู่ล้อมรอบพื้นที่ส่วนกลางแบบนี้ เรามาดูกันเลยค่ะ
โอ้มาเริ่มกันที่ห้องของคุณมิยาสกิกันก่อนนะดูโปร่งดีนะครับคุณมิยาสกิ
ส่วนเพดานทำให้โล่งขึ้นนะครับ
ว้าว
คือบนเพดานถูกเอาออกไปเหลือเพียงเพดานโล่งๆรู้สึกโปร่งสบาย ส่วนที่เคยมีประตูกั้นก็ทำเป็นห้องนอน
โอ้นี่เพิ่ง20ใช่ไหมครับเนี่ยใช่ไหมครับบ้านนี้เท่ได้ขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
คือผมชอบบ้านแบบนี้มากกว่าบ้านแบบโมเดิร์นนะครับ
โอ้ชอบแบบโบราณหน่อย
แต่คุณมิยาสกิก็ยังมีเรื่องกังวลใจเกี่ยวกับห้องนี้อยู่ ความลำบากเพียงอย่างเดียวที่ว่าก็
คือเนี่ยครับ
ยังไงเดี๋ยวทำไมจริงๆแล้วมันลั่นยังไงครับแล้วไปเขย่ามันทำไมล่ะอ๋อมันลั่นแบบนี้เลยเหรอปึ้งปึ้งปึ้งเงี้ยก็น่ากังวลเหมือนกันนะ
เพียงแค่เดินเบาๆก็สั่นไปทั่วทั้งห้องแล้ว
ตอนพ่อแม่มาก็ถามกันใหญ่แล้วครับว่าบ้านหลังนี้ยังไหวหรือเปล่า
น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะมันสั่นๆมันจะพังไหมเนี่ย
ต่อไปเป็นห้องของคุณฟูจิซาวะที่มาอยู่ได้1 ปีแล้ว ฟูจิซาวะได้เอาเตียงไปวางแทนที่ชั้นใส่เสื้อผ้า ห้องขนาด8 เสือนี้ก็ดูกว้างขึ้น มุมโปรดคือหน้าต่างตรงนี้ที่มองเห็นความเขียวขจีของธรรมชาติ
แต่ละห้องนี้เท่จริงๆเลยนะตรงนี้เป็นมุมเก็บของอย่างนั้นเหรอครับโอ้โหรกรุงรังอันนี้เราเก็บตรงนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ขอบคุณครับ ใช่ครับอาจจะเห็นยังรกๆอยู่นะครับคือว่าตอนนี้ผมกำลังทำชั้นวางอยู่นะครับ
อ๋อ
ทักษะอย่างหนึ่งที่ทุกคนได้จากการอยู่บ้านโบราณหลังนี้ก็คือความสามารถในการทำตู้ชั้นวางของต่างๆ
เอ๊ะว่าแต่ว่าแล้วผนังตรงนั้นน่ะนะครับนั่นเจตนาหรือว่ามันมีเองครับไอรูเนี่ยนะฮะ
<laughs> ยังอุตส่าห์โว
ครับ
คือบ้านโบราณมีรูนี่ก็เป็นเรื่องปกติมากเลย
เป็นรูโบราณไปด้วย
ครับผมก็ถือว่าเป็นที่เดินเล่นของแมลง
อ๋อหมายใจดีให้แมลงเดินเล่น
<laughs>
โอ้เยี่ยม
บ้านโบราณกับรูตามผนังดูเหมือนจะเป็นสิ่งคู่กันไปซะแล้ว ตอนหน้าหนาวจะทนอาศัยในบ้านโบราณกันได้หรือเปล่า ยิ่งถ้าตอนต้องอาบน้ำจะยิ่งไม่เป็นการทรมานตัวเองเหรอคะ ต่อไปเป็นห้องของคุณฟูจิอิที่เพิ่งย้ายมาเมื่อเดือนเมษายนนี่เอง
โอ้ยยังไงครับโอ้นี่แบบนี้มันไม่แย่เหรอครับเนี่ยเป็นประมาณนี้เลยเหรอถามจริง
บ้านโบราณที่หนุ่มๆนักศึกษา3 คนได้อาศัยอยู่ร่วมกัน ต่อไปจะเป็นห้องของคุณฟูจิอิ
เฮ้ยนี่ห้องนี้
ครับ
เฮ้ยน้องเป็นค้างคาวป่ะเนี่ยทำไมห้องน้องมืดอย่างนี้ล่ะครับฮะทำไมมืดตื้อๆเงี้ย
สิครับ
ฮะนั่นทำไมมืดเงี้ยครับ
เพราะว่าเพิ่งเข้ามาอยู่ก็เลยเหลือแต่ห้องมืดๆห้องนี้ห้องเดียว ตรงนั้นเหมือนจะเป็นหน้าต่างเล็กๆแต่ว่า
คือถ้าเปิดออกไปก็เป็นอากาศข้างนอกเลยครับพี่
ทะลุออกไปนอกบ้านได้เลยเห็นวิวทิวทัศน์มันช่วยไหม
ที่เห็นครับช่วย
มันก็ไม่เหมือนมันเหมือนอยู่ในคุกไหมมันเหมือนว่าเราไปทำผิดอะไรมาแล้วก็ติดคุกพวกขโมยไก่อะไรแบบนี้ไหม
ประมาณนั้นพี่ความรู้สึกแบบนั้น
ช่วยด้วยครับผมอยู่ในนี้ช่วยด้วย ครับเคยร้องไหมว่างๆเคยร้องไหม
ไม่ครับแค่คิดเฉยๆคือจริงๆแล้วมันก็มีมุมโปรดของผมที่ไม่ซ้ำใครด้วยนะครับ
อ๋อเหรอมีโปรดไม่ซ้ำใครอะไรครับอะไรครับตรงไหนครับ
มุมนี้ครับ
ตรงนี้โอ้ย
นี่
เปิดขึ้นมาได้ด้วยโอ้
เห็นไหม
สวัสดีครับโอ้มองไปเห็นแบบนี้นี่เองนะ
ครับ
คือเขาอยู่กัน
เปิดไปเห็นทำกับข้าวอยู่
ครับ
เพื่อนก็จะเรียกลงไปทานด้วย
คือไหนๆเปิดมาแล้วก็เรียกสักนิดนึงเราก็ได้กินฟรีด้วย
สวัสดีครับ
เอ๊ะมีแขกมา เอ๊ะว่าแต่พวกเขาคือใครล่ะ
โอ้เฮ้นี่มารวมพลทำอะไรกันเหรอครับเนี่ยเขามีมาทำไมกันครับสวัสดีครับโอ้โหเยอะเลย
คือชั้นหนึ่งตรงนี้เราเปิดเป็น community house อาทิตย์ละ3 ครั้งนะครับ
เข้าใจแล้วครับโอ้โหเอาทุกอย่างเยี่ยมเลยนะครับโอ้ดีมาก
โครงการปรับภูมิทัศน์โทโยสโตะนอกจากได้กำหนดให้ปรับปรุงบ้านเก่าๆเป็นบ้านพักของนักศึกษาแล้วยังทำให้ส่วนหนึ่งของบ้านเป็นจุดนัดพบทำกิจกรรมของชุมชนอีกด้วย
สวัสดีครับทุกท่านโอ้มากันเยอะเลยนะครับแหมวัยรุ่นทั้งนั้นเลย
รุ่นแรก
ครับสวัสดีครับโอ้มากันเยอะแยะแบบนี้เลยเหรอครับ
ใช่97แล้วนะจ๊ะ
97โอ้โห
97ไม่ได้ใบ
คุยกันรู้เรื่อง
อาทิตย์ละ3ครั้งนะครับมาที่นี่อาทิตย์ละ3ครั้งเลยเหรอครับ
พฤหัสเสาร์
โอ้ครับ
คุณป้าที่นั่งข้างๆเราคือคุณนิชิยาม่าคุณป้าจะดูแลทำความสะอาดพื้นที่ชั้นหนึ่งอยู่เสมอสำหรับหนุ่มๆแล้วคุณป้าเปรียบเสมือนแม่บ้านประจำเลยทีเดียว
บางทีก็มีถ้วยน้ำชาที่ยังไม่ล้างเขาก็มาช่วยล้างให้นะครับ
โอ้ ยแล้วให้แกล้างให้ด้วย
ครับแกชอบล้าง
เอาขยะไปทิ้งให้ด้วย
ครับ
งานยุ่งมากเลย
ก็เลยขอบคุณล่วงหน้านะครับ
ไม่อยากจะพูดเลยหนุ่มๆก็ทำงานบ้านไปใช้คนแก่พวกเราได้ยังไงเนี่ย
ออกกำลังกายบ้าง
โอ้เหรอ
นักศึกษา3คนได้ใช้เวลาพูดคุยกับคนในพื้นที่ที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับญาติผู้ใหญ่ ดูๆไปก็เป็นมุมสนทนาที่น่าสนใจดีเหมือนกัน
เป็นยังไงล่ะเป็นไงบ้างคุณผู้ชมครับเหมือนมีอะไรเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมครับในวันนี้ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าคุณยุนโซนาได้ออกจากการเป็นพิธีกรเพื่อไปเตรียมตัวคลอดนั่นเองนะครับตอนนี้เรามีพิธีกรหญิงคนใหม่
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
ครับได้ครับอายุน้อยกว่าผมมากเลยแต่ดูหน้าตาทรยศอายุไปหรือเปล่าครับคุณครับ
เอ้ยตายแล้วอย่าพูดอย่างนั้นกับสาวๆสิคะไม่ดีนะคะ
ดูสิครับไหนจะท่าทางมือไม้แบบนั้นนะ
บ้านที่คุณมิกะอยู่ตอนนี้เป็นบ้านตัวเองหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะค่ะบ้านตัวเอง
ก็แปลว่าต้องดูแลบ้านดูแลครอบครัวใช่ไหมคะลูกสาวอายุ7 ขวบแล้วใช่ไหมคะ
กับแฟนเนี่ยก็คุยกันเรื่องตกแต่งบ้านกันบ่อยขึ้นด้วยนะคะแถมก่อนหน้านี้เขาเคยทำงานเป็นเซลล์ขายบ้าน
จริงเหรอ
จริงเหรอ
จริงค่ะเขาก็สอนอะไรให้รู้เยอะแยะเลยค่ะอย่างที่นี่หนักโฆษณาแต่ของคุณภาพไม่ดีมากเลยหรือที่นี่ของถูกราคาไม่แพงอะไรเงี้ยค่ะ
เช็คทุกที่เลยนะคะเนี่ยใช่ไหมคะ คุณมิกะก็มีความเห็นยังไงบ้างเกี่ยวบ้านแบบแบบแชร์เฮาส์เนี่ยนะคะ
ฉันแต่งงานเร็วค่ะ เลยคิดว่าการอยู่ด้วยกันสองคนนี้มันดีมากๆ เพราะว่าตัวเองเป็นคนขี้เหงาด้วย เลยคิดว่าแชร์กันอยู่แบบนี้ก็ดี
มันก็ดีนะครับ แต่พื้นที่ที่คนมารวมกันเนี่ยไม่มีกำหนดเวลา
มีกำหนดไว้ค่ะ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น
มันก็ทั้งวันเลยนะคะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเรามาดูราคาค่าเช่าบ้านโบราณกันดีกว่านะคะ
ครับ
คนละ 25,000 เยนต่อเดือนค่ะ
โอ้
รวมค่าไฟนะคะ
แหมดีจังเลยยำมันดีตรงที่รวมไว้แล้วนี่แหละ
การจ่ายค่าเช่าไม่ใช่ว่าจะจ่ายทุกเดือนทุกเดือนนะคะแต่ว่าจะจ่ายตอนที่ต้องมีการซ่อมแซมในแต่ละครั้งละครั้งไปนะคะก็เป็นอย่างนั้นค่ะ
คือว่าเจ้าของบ้านไม่ได้รับเป็นตัวเงินโดยตรงแต่ว่าได้บ้านที่มีสภาพที่ดีขึ้นเพราะว่ามีคนซ่อมแซมให้แถมยังกลายเป็นสถานที่ที่คนในชุมชนให้ความสำคัญกันอีกด้วย
ถูกต้องค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยทีเดียวเนาะ
ดีจริงๆนะคะตั้งแต่โครงการนี้เริ่มต้นก็ประมาณ8 ปีแล้วล่ะค่ะมีบ้านทั้งหมด10 หลังที่ได้รับการดูแล
เหมือนกันนะ8 ปีกับ10 หลังเนี่ย
บ้านหลังนี้หรือเปล่านะโอ้โหหลังนี้
บ้านโบราณที่นักศึกษาได้ไปซ่อมแซมให้หลังต่อไป มีนักศึกษาสาว2 คนอาศัยอยู่ด้วยกัน
แหมหลังนี้ต้องชื่นใจแน่ๆเลยขอเข้าไปหน่อยนะครับ
อ๋อเชิญเลยค่ะ
คือแหม อ๋อว้าวที่นี่มีคนมารวมตัวกันเยอะแยะเหมือนกับหลังที่ผ่านมาเลยนะครับโอ้นี่มานี่เยอะกว่าเดิมอีกอุ้ยตายแล้ว
บ้านหลังนี้ก็เช่นเดียวกันชั้นหนึ่งเป็นสถานที่พบปะสังสรรค์ของคนในชุมชน ข้างๆห้องครัวจะมีทางเข้าเล็กๆเป็นส่วนตัวอยู่ หรือว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้ากันล่ะ
พอเปิดออกมานะคะ
เป็น โอ้บันไดนั่นเอง
บ้านที่มีผู้หญิง2 คนอาศัยอยู่ด้วยกันพอเดินขึ้นชั้นสองจะเห็นห้องหับเรียงรายกันอยู่
โอ้ย
ที่ชั้นสองด้านทิศใต้เป็นห้องของคุณนิชิมุระ
ว้าวล่ะต้องบอกว่าน่ารักมากเลยนะครับ
<chuckles>
สมเป็นห้องของหญิงสาวน่ารักเลยทีเดียวลายพร้อยชมพูแจ้แว่ไปหมด
จากห้องธรรมดาธรรมดาก็ถูกตกแต่งด้วยสีแดงและสีชมพูดูหวานแหววไปทั้งห้อง
วอลเปเปอร์นี่ต้องชมเลยว่าสุดยอดเลยช่างคิดจริงๆ
เป็นผ้านะคะ
เป็นผ้า
ด้านหลังเป็นประตู
อ๋อไม่ใช่วอลเปเปอร์อ๋ออย่างนี้นี่เองเนาะ
แค่เอาผ้าสวยๆมาประดับตรงประตูก็ทำให้บรรยากาศห้องเปลี่ยนไปได้เหมือนกัน ส่วนห้องที่อยู่หลังประตูเมื่อสักครู่เป็นห้องของคุณอิดะ หลังจากจบมหาวิทยาลัยแล้วก็ยังคงอาศัยอยู่ที่บ้านโบราณหลังนี้เช่นเดิม
ก็อาจจะอยู่ไปเรื่อยๆจนจะแต่งงานมั้งคะ
เอ๊ะคุณนิชิมุระจะขับรถไปไหนล่ะเนี่ย ไปทำงานพิเศษเหรอ งานอะไรกันล่ะ
ตรงนี้เป็นที่ทำงานพิเศษของฉันเอง
อ้าวที่ทำงานพิเศษแต่นี่มันเหมือนโกดังเลยนะครับ
ค่ะใช่แล้วค่ะ
ทำงานที่โกดังอย่างนั้นเหรอ งานอะไรกันล่ะ
โอ้ยตายแข็งแรงว้าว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 สุดยอดเลยเจ๋งมากเลยอะไรเนี่ยโอ้ในนี้โอ้
จริงๆแล้วที่นี่ก็คือโกดังเก่าๆที่ตกแต่งใหม่และตอนนี้กลายเป็นบาร์ ที่แห่งนี้ก็เช่นเดียวกันมีนักศึกษากว่า200คนมาช่วยกันซ่อมแซมแถมคนที่เปิดกิจการก็เป็นนักศึกษาเช่นเดียวกัน
โอ้ เด็กๆมาเปิดร้านกันเองที่นี่เลยเหรอครับโอ้ต้องชมเลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับโอ้ก็เราก็คือเด็กเชียร์เบียร์ว่าอย่างนั้นเถอะนะเป็นมาม่าซังด้วยเป็นทุกอย่างเลยโอ้โห สุดยอดเลย
ทั้งการปรับปรุงภูมิทัศน์และการเปิดกิจการบาร์ล้วนเป็นประสบการณ์อันล้ำค่าที่นักศึกษาคนอื่นคงหาไม่ได้
สุดยอดเลยนะคะ
นั่นน่ะสินะ
เปิดบาร์เองด้วย
ร้านก็บรรยากาศดีอ่ะเนาะ
จริงๆแล้วบาร์แห่งนี้ก็เก่าพอสมควรนะคะเห็นว่าสร้างมาราว80 ปีแล้วแล้วก็มาเข้าโปรเจกต์ปรับภูมิทัศน์นี่เลยค่ะ
คือข้างในมันมืดๆเหมาะกับทำเป็นบาร์พอดีพอดีเลยนะ
ใช่ค่ะใช่
เพราะมันสลัวสลัวใช่ไหมคะ
สลัวสลัวนั่นแหละแสงน้อยๆแบบนี้ดีมากเลย
เจ้าของกิจการก็เป็นนักศึกษาด้วยสิคะก็เลยเปิดแค่อาทิตย์ละครั้งเท่านั้นเองเฉพาะวันเสาร์ค่ะ
แต่ก็ยังดีนะที่มีเอาไว้ให้คนมานั่งรีแลกซ์ในช่วงวันหยุดกันบ้างแบบนั้นน่ะนะ
ค่ะ งั้นเราก็มีคำถามเกี่ยวกับบาร์มาถามด้วยนะคะเนี่ย
เชิญ
มีบางครั้งที่ลูกค้าสั่งให้ทำอะไรสักอย่างแต่ว่ามันทำให้รู้สึกว่าลังเลแล้วก็ไม่สบายใจทุกครั้งน่ะอยากจะถามว่า
รู้แล้วล่ะ
คืออะไรอะไรรู้
คือลูกค้าไม่ยอมกลับบ้านสักทีไงเรารอแล้วรออีกก็ไม่ยอมกลับอะนะแหมเมียก็เลยมาขอร้องให้ปิดร้านไล่กลับนะนั่นแหละ
งั้นเหรอคะ
เป็นไปได้
คงจะทนไม่ไหวให้กลับบ้านสักทีไงนะแหมเป็นไปได้อย่างนี้
นั่นน่ะสิคะแหมเหมือนลูกชายฉันติดสาว
เพราะว่าเด็กๆนักศึกษาเอามาทำงานใช่ไหมบรรดาลุงๆก็คงไม่อยากกลับเร็วละมั้ง
ใช่เด็กวัยรุ่นสมัยนี้ก็อย่างนี้แหละ
เป๊ะเลย
คงแบบยาก้ากลับบ้านนะคะอะไรอย่าง
นั้นนะคะ
action ได้เนี่ย
คำขอจากลูกค้าดังกล่าวที่ทำให้ทำใจลำบากเสมอก็คือ
มันก็คืออันนี้ค่ะ
เฮ้ยนี่มันผักนี่นะ
คือว่าลูกค้าบางคนเนี่ยเอาผักมาที่ร้านค่ะแล้วให้พวกเราทำอาหารโดยใช้ผักนั้นด้วย
เอาผักมาจากบ้านมาให้เราทำอาหารให้ที่นี่ ว้ายตายแล้วแบบนี้นี่เองเหรอเนี่ย
อยู่ๆก็มีผักมาให้ทำแบบนี้ เด็กๆก็งงๆกันสินะคะคุณลูกค้า
โอ้แล้วถ้าลูกค้าเอามาจริง ๆ แล้วจะทำไงครับเนี่ย
คือว่าก็ทำอาหารไม่ค่อยเก่งหรอกนะคะ
โอ้
งั้นก็ทำเป็น vegetable stick ก็แล้วกันนะคะ
โอ้ครับนะง่าย ๆ เลยแล้วลูกค้าว่าไงครับ เราทำแบบนั้นแล้วเนี่ย
อ๋อผักเราอร่อยจริงๆแฮะะไร
อ๋อคือได้กินกันแบบสดๆเลยห่อมาเลยนะเยี่ยมเลยครับโอ้โห
ค่ะ ใช่ค่ะ
มื้อเย็นวันนี้ สมาชิกโครงการได้มารวมตัวกันทำอาหารเย็นที่บ้านของสามหนุ่ม เมนูวันนี้ก็คือเทมปุระ
อ้าวทานแล้วนะครับ ทานแล้วนะครับ
ทานแล้วนะคะ
แหมต้องขอชมว่าน่าทานจริง ๆ เลยนะครับ มาเทมปุระ มากรอบอร่อยดีจริง ๆ เลยอะเนาะโอ้
บรรยากาศสนุกสนานแบบนี้ หาไม่ได้สำหรับคนที่เช่าบ้านอยู่คนเดียว
มีเรื่องสงสัยเข้าประเด็นนะ แฟนๆของหนุ่มๆทั้ง3คนได้มาที่บ้านนี้บ้างไหมเรายังไงกันมีโอกาสไหม
คือ
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีนี่คือไม่มีใครเอาทั้ง3คนไม่มีแฟนเลยเหรอโอ้
ก็เพราะไม่มีนี่แหละครับเลยมาอยู่บ้านแบบนี้กัน
ผมเลือกมากเลยครับ
เราก็ต้องมาอยู่กัน
เราเลือกได้ด้วยนะ
<laughs>
ยิ่งห้องมืดๆเนี้ยนะคงไม่มีใครกล้ามาหรอกห้องเราอะนะตอนกลางวันยังมืดตื้อๆเลยทีเดียวใครเข้าไปแย่เลยนะน่ากลัว นะจริงไหมล่ะฮะแหมทำเป็นหัวเราะ
นักศึกษาสถาปัตย์มีความผูกพันกันมากขึ้น เพราะการอยู่ใต้ชายคาเดียวกันนั่นเอง
การที่อยู่ที่บ้านแบบนี้ก็ได้แชร์กับเพื่อนๆ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยครับ แล้วก็ทำให้ผมค้นพบว่ามันมีการใช้ชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการออกแบบชีวิตของเรานี่แหละครับ
การใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายคืออะไร แต่สำหรับว่าที่สถาปนิกทั้ง3คนแล้ว บ้านโบราณที่ไม่ค่อยสะดวกสบายหลังนี้ ได้เป็นสื่อการสอนที่ดีที่สุดไปแล้ว
จะว่าไปนะ บ้านทั้งหลังนี่ก็เป็นสื่อการสอนได้เลยนะครับ คือคนเรานี่แหละสำคัญที่สุดเลยนะเป็นจุดที่สำคัญมาก
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเป็นนักศึกษาสถาปัตย์นะก็ต้องเรียนเกี่ยวกับบ้านการออกแบบอยู่แล้ว การได้สื่อสารสอนอยู่ตลอดเวลาก็จะช่วยให้เข้าใจอะไรได้มากขึ้น
นั่นสินะคะ
บ้านโบราณก็ต้องมีอะไรลำบากบ้างนะคะ อย่างหน้าหนาวเนี่ยโอ้ยอาจจะไม่ค่อยอุ่นเท่าไหร่ ก็ต้องนอนขดในโคตัสึทั้งวันเลย แต่ดูแล้วทุกคนก็ดูเหมือนจะชอบบ้าน
เล็กๆที่ทะลุไปข้างนอกได้ด้วย
ใช่ใช่ค่ะที่เปิดออกไปแล้วก็เป็นนอก
ตรงนั้นน่าจะมีแมลงเข้ามา
นั่นน่ะสินะ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีหน้าต่างห้องก็จะมืดมาก
ใช่ใช่ หน้าต่างนี้มันเลอค่าจริง ๆ ค่ะ
ไม่แน่นะคะน้องเขาอาจจะเป็นสถาปนิกที่เชี่ยวชาญด้านการใช้แสงธรรมชาติก็ได้นะคะ
ค่ะ
ในตอนหน้าพบกับบ้านที่ดูเผินๆแล้วนึกว่าพิพิธภัณฑ์งานศิลป์ การตกแต่งภายในบ้านดูแล้วเหมือนอยู่ข้างนอก ห้องนั่งเล่นที่เน้นแสงธรรมชาติและต้นไม้สีเขียว แต่ถ้ามองดีๆแล้ว จะมีช่องว่างเล็ก ๆ ที่เชื่อมไปข้างนอกได้ทั่วทั้งหลัง จริง ๆ แล้วบ้านนี้เป็นบ้านธรรมชาติจริง ๆ เพราะทั้งลมและฝนก็สามารถพัดเข้ามาได้ ภายในบ้านยังต้องรดต้นไม้แบบนี้ คุณเจ้าของบ้านเท่จริง ๆ ค่ะ โอ้โห ยอดเลย
คุณมิกะมาเป็นพิธีกรให้เราครั้งแรกจะฝากอะไรไหมครับ
ค่ะ ยังไงก็
ครับ
จะขอเกาะติดรายการนี้ไปเรื่อย ๆ นะคะ
เชิญ